สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Cooking ค่ะ เฟิร์นจะมาทำไอติมไม่งงกับตู้เย็นกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อะไรแทนไปดูกันค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ถุงซิปล็อกไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กค่ะ อย่างที่สอง นมจืดค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นนมรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นมข้นหวานค่ะ เกลือค่ะ ท็อปปิ้งช็อกโกแลตหรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ แต่มันมีนะคะ ก็เลยเอามาใช้ค่ะ แล้วก็พระเอกของเราเลยนะคะ น้ำแข็งค่ะ อุปกรณ์ผสมนะคะ ไว้คน พวก ช้อนต่างๆ ช้อนตักไอติมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่นมก่อน ตามจำนวนที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานค่ะ ตามความชอบเลยนะคะว่าชอบหวานประมาณไหน ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยค่ะ แค่ประมาณปลายช้อนนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลตค่ะ ตามชอบเหมือนกันนะคะ ชอบช็อกโกแลตค่ะ คนเลย โอ้สีมันก็จะเริ่มเป็นแบบช็อกโกแลตแล้วนะคะถ้าหวานยังไม่พอนะคะเราก็เติมเพิ่มค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนมข้นหวานจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ คนเลยนะคะ แล้วเราก็บีบวิปปิ้งครีมเข้าไปค่ะ ถ้าอย่างก่อนสักเล็กน้อย อันนี้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้เหมือนได้เหมือนกันนะคะ แค่นี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็คนเลยค่ะ แล้วเราก็มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะแล้วเราก็เอาถุงซิปล็อกอันใหญ่นะคะเทน้ำแข็งลงไปค่ะ นะคะแล้วเราก็โรยเกลือลงไปค่ะ แล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วเราก็จะมาขยำให้เข้ากันก่อนค่ะ ใช้ถุงมือป้องกันความเย็นนะคะ ก็นำน้ำแข็งกับเกลือที่เราเทลงไปนะคะ มาขยำให้มันเข้ากันเลยค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ จะไม่ค่อยรู้สึกว่าเย็นนะคะ สบายมือ นะคะแล้วก็นำนมที่เราได้มานะคะ เอาไปใส่ในถุงซิปล็อกแล้วก็ปิดให้สนิทอย่างนี้นะคะเราก็นำน้ำถุงที่ใส่น้ำแข็งนะคะมาเปิด แล้วเราก็เอาถุงนมนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดให้สนิทเลยนะคะ ขยำขยำเขย่าเขย่า โอ้ ข้างในเป็นไอติมแล้วค่ะ เดี๋ยวตักก่อนนะคะ ตักให้ดูเลยค่ะ แต่บางส่วนมันก็ยังเป็นน้ำๆอยู่นะคะ ส่วนไอติมนี้ก็เนื้อไม่เนียนด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ากิน ตักมาให้เยอะๆเลยค่ะ อยากกินไอติมว่ะ ไอติมฝีมือตัวเองอ่ะ เราก็จะมาแต่งหน้าแล้วนะคะ เป็นเยลลี่สีแดงนะคะ ของโปรดไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เชอร์รี่แดงเชื่อมเข้าไปนะคะ เฮ้ยเหมือนหน้าคนเลยอะ <laughs> เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะเราตกแต่งเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เละๆหน่อยนะคะ แต่มันก็เป็นไอติมนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ เยลลี่ เชอร์รี่ของโปรด ไปลองทำตามกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ